นะครับอ่าช็อตแรกนะครับ กล้องตัวไหนสามารถยกมือได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับพิธีเปิดของเรานะครับก็ได้ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยการนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมนะท่านพ่อเมืองของเราเองนะครับท่านสุรศักดิ์เจริญสิริโชตินะครับ แล้วก็ในลำดับต่อไปครับกับผมขออนุญาตเรียนเชิญนะครับหัวหน้าส่วนราชการนะฮะแล้วก็คณะทีมจัดงานทุกๆท่านนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะครับรวมถ่ายภาพด้านบนเวทีนะครับกับท่านประธานแล้วก็ ทุกๆท่านที่อยู่ด้านบนเวทีครับเรียนเชิญครับ
ขอเรียนเชิญค่ะท่านส่วนราชการนะคะทุกส่วนค่ะขึ้นถ่ายภาพนะคะ
เรียนเชิญท่านประธานหอการค้านะครับของจังหวัดนครปฐมนะครับ รวมไปถึงหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐเอกชนนะครับที่วันนี้นะครับให้เกียรติมาร่วมในพิธีเปิดงานอันสำคัญของพวกเราชาวจังหวัดนครปฐมครับร่วมถ่ายภาพด้านบนเวทีครับ
บันทึกภาพความประทับใจนะคะงานในครั้งนี้ค่ะถึงถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีมากๆเลยค่ะที่ทุกท่านนะคะมารวมตัวกันค่ะเพื่อที่จะผลักดันนะคะไม่ว่าจะการเกษตรรวมไปถึงกล้วยไม้นะคะสู่ระดับสากลนั่นเองค่ะ
ครับต้องบอกว่าเป็นการยกระดับนะฮะสินค้าของดีผลิตภัณฑ์เด่นนะของจังหวัดนครปฐมของเราครับ ครับเรียนเชิญนะครับ วาย อี ซี นครปฐมครับร่วมถ่ายภาพด้านบนเวทีครับ ถัดจาก
เฟรมนี้นะคะ
เซต ครับผมถัดจากเซตนี้นะครับเดี๋ยวเราขอเรียนเชิญนะครับ คณะ วาย อี ซี ด้วยนะครับ
เดี๋ยวให้ทีม วาย อี ซี นะคะเตรียมตัวอยู่บนข้างเวทีก่อนค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะเราจะเรียนเชิญนะคะให้ทุกท่านขึ้นมาถ่ายภาพค่ะเพื่อได้เฟรมที่สมบูรณ์นะคะ
เดี๋ยวช่วงนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตให้ทางทีมงานได้จัดนะฮะสำหรับตำแหน่งที่ยืนนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ทำการบันทึกภาพได้ครบถ้วนสวยงามครับ เอาละครับอ่า สำหรับแถวล่างอาจจะต้องยืนซ้อนไหล่นิดนึงนะครับสวยงามครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับช็อตแรกเป็นกดไลค์นะครับทุกท่านครับอ่ากดไลค์นะฮะขออนุญาตทำการนับถอยหลังนะครับพี่พี่ช่างภาพครับสาม สอง หนึ่งยิ้มครับ น่ารักมากครับ
สำหรับช็อตที่สองนะคะเรียนเชิญทุกท่านค่ะ mini heart สักเล็กน้อยนะคะโอ้โห
ครับขอหัวใจของชาวนครปฐมหน่อยครับ
ทุกท่านคือทราบดีเลย mini heart นะคะ
ใช่ต้องบอกว่าชาวนครปฐมน่ารักมากๆเลยแหละครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครับกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับแล้วก็ทุกท่านยังอยู่ต่อด้านบนเวทีนะครับต่อไปเรียนเชิญ วาย อี ซี นครปฐมนะครับ ครับขอบพระคุณนะครับท่านผู้มีเกียรติหัวหน้าหน่วยงานราชการทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับแล้วก็ท่านประธานจะยังอยู่กับเราด้านบนเวทีนะครับ รวมไปถึงท่านรองผู้ว่าราชการด้วยนะครับจะยังอยู่กับเราด้านบนเวทีแล้วก็เดี๋ยวจะร่วมถ่ายภาพกับทางคณะ วาย อี ซี นครปฐมครับ
เรียกได้ว่าวันนี้นะคะบรรยากาศเป็นด้วยความอบอุ่นมากๆค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะภายในงานของเราค่ะมีทุกท่านนะคะที่มาร่วมยินดีนะคะการเปิดงานในครั้งนี้แล้วก็อย่าลืมค่ะงานของเราเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ไปค่ะถึงวันที่สองสิงหาคมนี้นั่นเองค่ะ
ครับ ใช่แล้วละครับยาวๆไปเลยครับตั้งแต่ สิบนาฬิกาไปจนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาครับ ครับเรียนเชิญคณะ วาย อี ซี นะครับนครปฐมครับ
หลังจากที่เมื่อสักครู่นี้นะคะได้ไปเดินเยี่ยมชมงานภายในงานของเราค่ะมีกล้วยไม้ที่ต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยเขาจริงจังกับการแข่งขันการปลูกมากๆค่ะคุณ
ครับ อืม ใช่แล้วละครับและที่สำคัญเลยนะฮะนอกจากเกษตรกรในจังหวัดนครปฐมเองแล้วครับน้องยูรีครับพี่ทราบมาว่า
ค่ะ
สำหรับทางสมาคมกล้วยไม้นครปฐมเนี่ยยังเปิดโอกาสให้กับเกษตรกรหรือว่าผู้ที่มีความสนใจทางด้านกล้วยไม้ไม้ดอกไม้ประดับได้ส่งนะฮะพันธุ์กล้วยไม้ไม่ว่าจะเป็นทั้งพันธุ์สายพันธุ์ของประเทศไทยแล้วก็สายพันธุ์ต่างประเทศเข้ามาประกวดร่วมด้วยครับ
ได้ค่ะว่าวันนี้ยังมีการนะคะประกาศผลรางวัล
ใช่แล้วละฮะเดี๋ยวเราจะได้ทราบกันนะฮะว่าใครได้รางวัลชนะเลิศบ้างนะครับซึ่งก็จะได้รับรางวัลโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดของเรานั่นเองครับ
โอ้โห ถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะของงานในครั้งนี้ของเราค่ะ
ครับอ่ะ ขอบพระคุณคณะ วาย อี ซี ครับแล้วก็ท่านผู้ว่าราชการนะครับพร้อมโดยท่านรองผู้ว่าราชการแล้วก็ท่านภริยาผู้ว่าราชการจะยังอยู่กับเราด้านบนเวทีต่อนะครับรวมไปถึงท่านเกษตรจังหวัดนครปฐมนะฮะเราขออนุญาต บันทึกภาพอีกครั้งหนึ่งครับ
เรียกว่าเป็นทีมที่ทรงพลังมากๆนะคะ
ครับ แล้วก็ขอบพระคุณนะครับสำหรับหัวหน้าหน่วยงานราชการที่ให้เกียรติร่วมถ่ายภาพด้วยนะครับช็อตต่อไปนะฮะจะเป็นการถ่ายภาพนะฮะของท่านประธานในพิธีท่านผู้ว่าราชการนะครับท่านรองผู้ว่าราชการทั้งสี่ท่านนะครับท่านภริยานะฮะท่านผู้ว่าราชการนะครับพร้อมกับท่านเกษตรจังหวัดนครปฐมครับ ถือว่าได้ว่านี่คือเป็นผู้ที่เป็นกำลังหลักนะฮะในการจัดงานครั้งนี้ครับโดยการนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมของเรานะฮะและก็ที่สำคัญนะฮะดำเนินงานโดยท่านเกษตรจังหวัดนครปฐมนะฮะ ครับ เรียบร้อยนะครับ ครับโอกาสนี้ต้องกราบขอบพระคุณ กราบขอบพระคุณนะครับ ท่าน รองผู้ว่าราชการนะแล้วก็เดี๋ยวท่านผู้ว่าราชการจะยังอยู่กับเราต่อด้านบนเวทีนะครับ รวมถึงท่านภริยาท่านผู้ว่าราชการด้วยนะครับจะร่วมถ่ายภาพแสดงความยินดีนะฮะสำหรับผู้ที่จะได้รับรางวัลซึ่งในครั้งนี้นะฮะเราจะแบ่งออกเป็นประเภทผลไม้ครับ
โอ
และก็มีประเภท
้
การจัดสวนเป็นพืชนะฮะ ทางการเกษตรด้วยนะครับ
ซึ่งถือว่านะคะการแข่งขันของเราค่ะเป็นการแข่งขันที่นะคะแต่ละท่านเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็วันนี้ค่ะมีผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะถึงแปดท่านด้วยค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับแปดท่านในประเภทผลไม้นะฮะแล้วก็อีกหนึ่งประเภทนั่นก็คือทักษะทางการเกษตรของเกษตรสามวัยประเภทจัดสวนผักแล้วก็อีกสี่รางวัลพิเศษนะฮะเป็นประเภทไม้ดอกไม้ประดับนั่นเองครับเดี๋ยวเราจะมาร่วมลุ้นกันนะครับเอาละฮะต่อไปจะเป็นการมอบรางวัลสำหรับรางวัลชนะเลิศการประกวดประเภทผลไม้ครับเราจะมาเริ่มต้นกันที่มะพร้าวน้ำหอมครับขอแสดงความยินดีกับนายธีรเดชพันคงครับ ขอเสียงปรบมือแสดงความยินดีด้วยครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับประเภทมะพร้าวน้ำหอมค่ะที่ต้องถือว่านะคะได้รับรางวัลชนะเลิศเป็นรางวัลอีกหนึ่งรางวัลที่นครปฐมการันตีจริงๆค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับต้องบอกว่าพื้นที่จังหวัดนครปฐมนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่มีการปลูกมะพร้าวน้ำหอมแล้วได้ผลผลิตที่ดีเยี่ยมนะฮะมีมะพร้าวน้ำหอมมากมายเลยแหละครับและก็ต่อไปครับจะเป็นรางวัลชนะเลิศการประกวดผลไม้ประเภทมะนาวแป้นแสดงความยินดีกับคุณ
นางสาวสุนิสาเต็กสงวนค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ กับคุณสุนิสานะฮะกับรางวัลประกวดผลไม้ประเภทมะนาวแป้นครับรางวัลชนะเลิศครับ และในลำดับต่อไปครับจะเป็นผลการประกวดผลไม้ประเภทฝรั่งกิมจูครับขอแสดงความยินดีกับคุณ
คุณน้ำพึ่งเต็กสงวนค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับการประกวดแข่งขันนะคะประเภทฝรั่งกิมจูค่ะซึ่งถือว่าเป็นผลไม้ที่ค่อนข้างที่จะปลูกยากเหมือนกันนะ
ใช่แล้วละครับแล้วก็มีรสชาติอร่อยด้วยนะฮะลำดับต่อมาครับจะเป็นรางวัลชนะเลิศนะฮะกับผลไม้ประเภทฝรั่งแป้นสีทองยินดีกับคุณ
พุทธพันธ์ศรีทันมูปถัมภ์ค่ะ
ยินดีด้วยนะครับกับคุณพุทธพันธ์ครับฝรั่งแป้นสีทองจริงๆยังไม่เคยทานฝรั่งพันธุ์นี้เหมือนกันนะฮะ
ไม่เคยได้ยินเลยนะคะน่าจะเป็น
เดี๋ยวต้องไปหาซื้อในงานแล้วล่ะครับ
ใช่แล้วค่ะและรางวัลต่อไปนะคะเป็นการประกวดนะคะรางวัลชนะเลิศค่ะประเภทส้มโอทองดีค่ะโอกาสนี้ค่ะขอแสดงความยินดีกับคุณสมปองคำโสภาค่ะ
ยินดีด้วยนะครับส้มโอทองดี อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ขึ้นชื่อมากๆเลยนะครับ ส้มโอทองดีจะมีเนื้ออมชมพูนิดๆนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
รสชาติหวานๆอมเปรี้ยวนิดๆนะครับอร่อยมาก
ในงานของเราก็มีจัดจำหน่ายด้วย
ครับเอาละฮะแล้วก็รางวัลชนะเลิศการประกวดผลไม้ประเภทส้มโอขาวน้ำผึ้งยินดีกับคุณ
บุญเชิดคงประจักษ์ค่ะ
ยินดีด้วยนะครับโอ้โหส้มโอขาวน้ำผึ้งนี่ต้องนึกถึงนครปฐมนครชัยศรีเลยแหละครับรสชาติหวานอร่อยครับ ลำดับต่อไปครับขอแสดงความยินดีนะฮะกับการประกวดผลไม้ประเภทกล้วยน้ำว้าสุกครับ
กล้วยน้ำว้าสุกนะคะ ทั้งสองรางวัลเลยนะคะแล้วก็รวมไปถึงนะคะกล้วยหอมสุกด้วยค่ะ
ครับ สำหรับ นายศิลป์เต็กสงวนนะครับได้สองรางวัลเลยนะฮะกล้วยน้ำว้าสุกและกล้วยหอมสุกนะครับ
โอ้โห
เดี๋ยวยังอยู่ต่อเพื่อรับกล้วยหอมสุก